คดี คุณ อิง
อ่าคุณแพทองธารครับผม
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วถ้าเราจำกันได้นะ
ครับผมก็ไปให้การ
อ่า อ่า
กลายมาเป็นที่มาของ อีกเรื่องหนึ่งเลย
อ่า
กลายเป็นว่าโดยตัวเนื้อหาเนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดคุยกันเท่าไหร่
ครับ
จะคุยกันถึงเหมือนมันมีคลิปเสียงหลุด
อ่า
ใช่ไหมของศาลที่บอกว่าให้นั่งลงก่อนลูกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งก็โอ้โหวุ่นวายพาลวันกันเนี่ยจนมาถึงวันนี้ทุกคนก็ปล่อยคลิปเสียงออกมาแล้วก็บอกว่าไม่มีสิ่งนี้ก็แค่บอกว่าให้นั่งลงครับเท่านั้นเอง
อืม ครับ ล่าสุดอาจารย์นี่กำลังจะคุยอาจารย์เรื่องนี้เลยเออล่าสุดในสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญบอกมาแล้วนะครับกรณีคนที่ไปเอาคลิปเสียงมาปล่อย
นะฮะ อ่าอันนี้สำนวนปิดคดีเลยฮะ
แล้วก็บอกว่าให้นั่งลงลูกเนี่ย
ครับ
ล่าสุดนะฮะสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญออกเอกสารนะครับตามที่ศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งพิจารณาคดีเมื่อพฤหัส ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไต่สวนพยานบุคคลที่ศาลรัฐธรรมนูญ เรียกมาให้ถ้อยคำจำนวนสองปากก็คือคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง และคุณฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเรื่องประธานวุฒิสภา ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสาม ประกอบมาตราแปดสิบสองว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคที่วรรคหนึ่งวงเล็บสี่นะครับ ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และห้าหรือไม่นะครับเมื่อเสร็จสิ้นการไต่สวนแล้วเนี่ยศาลมีคำสั่งห้ามนี่ย้ำเลยนะฮะ
ครับผม
ศาลมีคำสั่งห้ามมิให้ผู้เข้าฟังการไต่สวน นำข้อมูลการไต่สวนไปเผยแพร่ และห้ามไม่ให้บิดเบือนข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายในลักษณะที่สร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชนอันเป็นคำสั่งศาล ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หกสิบแปด วรรคหนึ่งนั้น ปรากฏว่าภายหลังวันดังกล่าวนะครับมีการเผยแพร่คลิปและข่าวในสื่อมวลชนหลายช่อง อันเป็นเท็จ บิดเบือนข้อเท็จจริงในกระบวนการไต่สวนของศาลลักษณะที่สร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชนก่อให้เกิดความเสียหายต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยกล่าวอ้างว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งนะครับพูดกับผู้ถูกร้องว่า นั่งลงลูก ซึ่งความจริงท่านพูดว่านั่งลงครับ การเผยแพร่และบิดเบือนดังกล่าวเข้าข่ายเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง และเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลนะครับตามมาตรา สามสิบแปด และ สามสิบเก้า แห่งพรบว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และข้อ สิบ และข้อ สิบเอ็ด ของข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญ ว่าด้วย วิธีพิจารณารัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญจะดำเนินการทางกฎหมายแก่บุคคลที่กระทำการบิดเบือนและเผยแพร่คลิปดังกล่าวต่อไป